โอ้ยหมอกลงอย่างหนา นะครับ อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะ นะครับพี่น้องเนาะ โอ้หายหน้าหายตาเนาะไปสองวัน นะครับไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย นะครับพี่น้องเนาะมัวแต่ทำงาน นะครับจนไม่มีเวลา ทำคลิปนะครับพี่น้องเอ๋ย อ่ะเมื่อวานนี้ก็ขึ้นเขา นะครับหาอยู่หากินกับลุงนี้ โอ้โหไม่หมานเลย นะครับอืม ไม่ได้อะไรเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อวานนี้เนาะ อ่าส่วนวันก่อนนะครับ ก็ทำงานนะ อ่า นะ ดูแลไร่ดูแลสวนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะวันนี้เนาะพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมา ชมบรรยากาศนะฮะที่ทุ่งนา เลาะชมนา นะของผมแต่เช้านะครับพี่น้องเอ๋ย นี่ ข้าวก็เขียวนะครับ นะขนาดยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้องเนาะ อืม เดี๋ยวนะครับพี่น้อง น้ำที่นานี่ก็ เริ่มแห้งแล้วนะครับ เอฟ ซี เริ่มแห้งแล้วเนาะ ฝนไม่ตก สองวันแล้วสองสามวันแล้วเนาะ นี่ วันนี้นะฮะ หมอกลงแบบนี้นี่ คาดการณ์ว่าอากาศจะร้อน นะครับพี่น้องโอ้โหดู เหมือนฝนตกเนาะทาง ภูเขาหัวโล้นนะครับ <laughs> ดูครับหมอก หมอกลงอย่างหนาเลย โอ้เหมือนฤดูหนาวเนาะทุกท่านเนาะ <laughs> เหมือนฤดูหนาวเลยนะครับ หรือว่าปลายฝนต้นหนาวหรือเปล่านี่ อ่ะ เลาะชมนากันนะครับ นี่ เดี๋ยว สิบวันแล้วเนาะ สิบวันพอดีนะฮะที่พวกเรา ดำนาเนาะ อ่า ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย นะครับ เดี๋ยวไปซื้อปุ๋ยมาหว่านก่อน นะครับพี่น้อง โอ้ยได้การได้การ นี่ แปลงที่ได้เยอะที่สุดเนาะคือแปลงนี้นะครับ ได้ สี่สิบกระสอบนะครับแปลงนี้แปลงเดียว นะครับ ไปดูแปลงที่มัน ขี้เหร่เนาะ ปีที่ผ่านมานี่มันขี้เหร่นะครับ นี่ โอ้ คาดการณ์ว่า จะสวยนะครับแปลงนี้ในปีนี้ เออ ซึ่งปีที่ผ่านมานี่ น้ำมันไม่ค่อยอยู่ นะครับมันรั่วบ่อยนะฮะ เอฟ ซี แต่ปีนี้นะครับ ตั้งแต่ดำมา น้ำยังไม่แห้งเลย <laughs> แจ๋วนะครับแปลงนี้เนาะ เออ ขี้เหร่กว่าเพื่อนนี่ อ่ะ เจ๋ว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  นะครับ ก็เพิ่งกลับมาจากการไปกรีดยางนะครับพี่น้อง อ่าพวกเรา ตื่นตั้งแต่ตีสาม นะครับอืม ตื่นตั้งแต่ตีสามนะครับไปกรีดยางอยู่ที่ บ้านกกอกนะครับ โอ้ยแปลงโน้นน้ำแห้งแล้วนี่ มันรั่วเนาะแปลงนี้มันรู้มัน แบบไหนนี่ สูบน้ำใส่ ก็ยังรั่ว นะครับหาจุดไม่เจอเลย นะครับแปลงนี้นี่ โอ้ย ไม่รู้มันซึมมันรั่วไปทางไหน นะครับ นี่ก็อย่างว่าเนาะ ดูนุ่นห้วยอยู่ทางนู้นนะครับ มันลึก นะ มันลงไปดำดินแตกดินแหง นะ <laughs> นี่แปลงที่ไม่ได้ข้าว นะปีที่ผ่านมานี่ ไม่ได้ข้าวนะแปลงนี้ขี้เหร่สุดๆนะครับสองงาน <laughs> น่าจะได้อยู่ประมาณ สิบกระสอบหรือเปล่านี่ประมาณนี้เนาะ ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าน้ำมัน ไม่อยู่เนาะน้ำมันไม่ขัง มันต่ำด้านนู้นนะครับ ปีนี้นี่ดู ดูแล้วนี่ สวยนะครับ เดี๋ยวสูบน้ำใส่หว่านปุ๋ยนี่มันก็งาม นะครับ <coughs> โอ้ยมันรั่วทางไหนเนาะแปลงนี้เนาะ น้ำแห้งขอดหมดแล้วนี่ ไม่ไหวนะนี่ทุกท่าน น้ำแห้งแบบนี้นี่ หญ้านะฮะ เอฟ ซี อ่ะ โอ้ยต้องสูบน้ำใส่อีกแล้วนี่ ไม่ได้การไม่ได้การ นะปล่อยไว้นี่เห็นไหม บริเวณที่ น้ำมันไม่ถึงนี่หญ้าเกิดแล้ว นะครับ สำคัญสุดๆมันหาจุดรั่วไม่เจอนี่ นะเดินเลาะทุกเช้านะครับทุกท่าน ไม่เจอ นะ เดินเลาะทุกเช้าทุกเย็น ไม่เจอจุดรั่ว น้ำมันแห้งได้ยังไงเนี่ย ป๊าด พี่น้องดูนายาหนิง นะครับ นารก นะฮะ ยังไม่ดำนะฮะ แกน่าจะไถเนาะ จ้างรถไถลงไปไถ ให้หญ้ามันตายก่อนที่จะปักดำ โอ้ยแบบนี้นี่ ลกลกลกนะฮะ โอ้ยเราไป สตาร์ทเครื่องสูบน้ำก่อน นะครับ สูบใส่สองครั้งแล้วนี่แปลงนี้นี่มันเป็นยังไงเนี่ย ตะกร้าก็ แห้ง โอ้ มันเป็นยังไงวะ โอ้ตะกร้าดีข้าว สวยดีนะฮะ นี่น้ำที่สระนี่ก็ได้เยอะ นะ หรือว่ามันซึมลงสระวะเนาะพี่น้องเนาะ ดูระดับนากับสระ <laughs> ฮะ ประมาณนี้นะครับทุกท่าน เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่อง นะเครื่องผมก็ เครื่องสูบน้ำผมก็ตั้งนะ ประจำการไว้ตลอดนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ เอาโอเคครับพี่น้อง คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ